มาแล้วฮะรถดับเพลิงนะฮะมาแล้วฮะ เดี๋ยววิ่งออกไปดูหน่อย เออเออเออ มันเป็นมันไอไอน้ำมัน
มานี่
เราไปหลังนี้ไม่ได้เลย
ดูเรียวกันไอ้ตัวเดียวที่ว่าให้เป็นคนยืน
เดี๋ยว เอาเรื่องคนคนยืนดูอยู่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ อ๋อ ใต้ใต้ใต้ตรงไหมผมเลยวะ เออมันมัน โอ้โห ไปไปไปอย่างนั้นไม่ได้หรอ
นี่มานี่
อือ อือ ใส่มุ้งว่องแท้
อืม มันยังไม่มาพี่เดี๋ยวนะ หรือว่าก็ดับก็ไปแล้วนะตั้งที่แดงอันนี้ก็ยกนะ
อืม อืม
ตั้ง
โอ้ ใส่มุ้ง
นี่มาแล้วนะ ล็อกดิ
แล้วก็ไม่โตแล้วโรงพยาบาล มา ยอดวิวลากู นอกอู้ <laughs> อ๋อ
บ้านใครวะพี่เหรอ
บ้าน
ฝั่งสีฟ้า
เออ มันพี่ไก่เขาน่ะ
มันพี่ไก่สีฟ้า
พี่ไก่เขาที่ทำเฟอร์นิเจอร์อ่ะ
ก็ว่าอยู่ลอยแปลก
ข้างบนเหรอ
ชั้นสามมั้ง
ๆโอ้ โอ้โห พอเห็นกับตาปุ๊บผมก็ไม่เชื่อเนาะ อันน่ะเริ่มไอ้เนี้ยดับดับแล้วนะ
ก็คิดอะไรนั่นเลย
จีดโฟมจีดโฟมมันเป็นโฟมดับไฟไง
มันลงมาแล้ว
นี่ถ้ามันติดสายไฟนี่ไม่เลือดเลยนะ เวลามันสายไฟนี่มันไอ้เนี้ยสปาร์ค ไอ้มันยังไอ้โน่ตรงนั้นใส่มาสายไฟมันไอ้นู่นตรงหม้อแปลงก็โยกัน พอตกหม้อแปลงปุ๊บระเบิดพึ่งเลยไม่เลือดเอาตาแต่ตายเลย ข่าวนี้นะ โอ้มามา พอมันต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม ต้องระวังกัน ถ้าระวังกันเรื่องไฟไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ เรื่องอันตราย จังกันซ้ำแล้วได้เลยนะ
นี่มันยังไม่เคยเรา
แม่ไว้มายินแรก
ฮะ
แม่ไว้มายินแรก
เออ
ว้า
ไฟไหม้ที่ไหน
อืม
บ้านเอวอ่ะเหรอ ไฟไหม้บ้านเอวอ่ะดิ
อายาโทรศัพท์เสียอยู่ยังไงไรช็อตสักนิด
ไฟไหม้เรื่องอะไร
อยากยอดดู
ไม่เรา
นัวมาแล้วนู่นรถกลางไฟฟ้าแล้ว รถอะไรว่าการไฟฟ้า
ฉันคิดว่าฉันฝันใช่ไหม
อ๋อรถกระเช้ากระเช้า นั่นไงการไฟฟ้า อืม ไทยมุงกำลังมายืนดูอยู่นะนะ ไทยมุง
เอาเว้นไหมไม่ปลาพอดีเมื่อกี้
หืม
เอาลูกไอ้นั้นไหมปลาปลา
อืม ไม่ได้ใส่แม่มาเลย แผ่นดินไหวไม่พอทีนี้
ไอ้อ่ะนอนจนไฟไหม้ไม่รู้เรื่อง
ไฟไหม้แล้ว ยิ้มไม่ถึงก็ไม่ไม่มากูหน้าบ้านหน้าเรือนวะค่อยไม้
ก็บ้านเฟอร์นิเจอร์ดิ เออ
เนี่ยต้องมีคนหนึ่งออกมาเลยค่อยดูไหม
พวกโบราณแล้วมั้งง่ายจะตายพวกนี้ ไปไหม วันพงวันพระพวกพม่ามันก็จะรู้เรื่องอะไรที่ไหน ตอนเช้าอีกแต่ไหน ไหนมันฟันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ
กันระเบิดนี่เล่นให้ไกลนะเล่นให้เร็วนะอย่าว่าใครนะ เล่นนะ
ลงไปใกล้ๆดิ
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าทางนี้ได้แจ้งไปมันก็จะมาเรื่อยๆ
มามาเรื่อยๆเลย
แต่ว่ามาหลายที่
คนนี้คนที่โบกหน้าโรงเรียนเราไหมวะ
มันในบ้านก็อยู่กูขายน้ำส้มด้วย
ฟัง
<laughs>
เสียงอยู่ใกล้เลย
เดี๋ยวเราไปเอาโทรศัพท์ไปซ้อมด่วนเลยนะ
เดียว
เออน่า
ต้องแกลำบาก
ปัญหาเดี๋ยวคอย เดี๋ยวค่าเครื่องแกงกันแล้วก็คอย
เราไปได้รับ
เออ
เดี๋ยวซื้ออย่าอย่าอย่าให้ปวดที่นี่ก็แล้วกัน
ไม่เราล้อมไหม <laughs> ก็เรียกกันว่าบัญชีมา
มาเลย
ดูอาม่าเรา กันมามันก็แก้ผ้าเอาหนัวมาเดี๋ยว เอาเลี้ยวไม่ได้เอาเลี้ยวไม่ได้ โอ้
อันนี้ก็มาช่วยคนไหมเหรอ
โดดอะไรก็เจอมีโก้กับลุยครับกันแล้วครับดีดูกันละ
นี่ก็ นี่ก็มาช่วยคนไหมเหรอเขานึกว่าคนบาดเจ็บหรือเปล่า
อืม ไม่กันนู้เอาอาจ้าที่มาจ้า เพื่ออาจ้าก่อนก็จะมา พอที่มาจ้าก็มาปุ๊บเสร็จมาตรงนั้นนั้น
สีเขียวที่เป็นจุดนะ
เออติดสกิดอันนั้นที่เยี่ยวกันติดสกิดอัน ขี้ก็น่าจะเจ็บแหละแล้วนี่สาธุ มาแล้วตีสกิด
อืม
What did it it did อะไทยมู ไอ้รถดูปอนแล้ว เออเลี้ยวเข้าซอยได้นะน่าจะเข้าซอยนุ่มเนาะ
สวยน่ารักนะ
เออก็เข้าซอยนู่น แล้วก็มาวนออกมาเนี่ย
น้องนี่ก็เดินมาแล้ว
นวดไทยมุ่งมาแล้วไทยไทยมุ่ง
นี่ตกคนไปอย่างนี้อะไรไป
ฮะ ห้าหนึ่งเก้าไปแล้วคันหนึ่ง วันนั้นวันนั้นที่ <laughs> คนไทยเป็นคนง่ายๆครับชอบทำเท่าเรื่องเพื่อน
ตอนนี้ไปหมดเลย
มันไม่ออกข้าวหรอกขนาดตรงนู้นยังไม่ออกข้าวเลย
ก็ยังไม่มาที่กันหนักก็ไม่มาไม่รู้ที่
ก็มามามัน ก็ปักกระจอกมา ก็ปักจอกมา ดูว่าจอกมันหลวงเองวะ เอาก็ตุบตอกตุบจอกอยู่ โน่นโน่ขึ้นคือคนคนคนอยู่เนาะ
คนอยู่ไหม เป็นบ้องเหรอ
อืมจันร่อง เขาไปตุบหน้าต่างออกก่อน มันบนนุ่มควันมันหมาขึ้นเรื่อยๆเนาะ
จันร่ามเด็
อืม จันร่องเห็นไหมควันหรือมอมาแล้วแต่ว่าจันนุ่ม
จันร่องมันคนอยู่เป็นจันร่ามต้องคนอยู่
ไม่อันนั้นเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปเดียว
เออเออ
นี่ดันดันจันร่างก็ยังไม่ขึ้นไง อืมอืม อืม ไอ้ได้วะ ใช่ควันมันหมาขึ้นวะ ควันหมาขึ้นจริงอะไรเนาะ